พระเทพรัตนสยามบรมมารีได้พระราชทานทำปุ๋ยเพื่อเป็นองค์ความ กับปวงชน น้องเกษตร ดัง ที่ว่า ต้นไม้ ต้องการอาหาร เพื่อ เติบโต ง่ายๆปุ๋ย สวนของเรา ผลจึง ดี ปุ๋ย ตามท้องตลาดเกิน ทำปุ๋ยหมัก กว่า พระราชดำรัสข้างต้น ของท่าน
นั้นเนี่ยความ คือ แล้วก็ ความ ของการ เป็น จนกระทั่ง เขียนเรื่อง นะครับ ที่การทำ อธิบายเลยว่า ประโยชน์อย่างไร ทำปุ๋ย ทำไมต้องทำปุ๋ย วัสดุที่ วิธีการที่เป็นปุ๋ยหมัก ท่านวิธีการ ใช้ประโยชน์ ประหยัด เรื่องของการ นี้ได้มาก ซึ่ง ว่าเป็นการ์ตูนประกอบใน พระราชทาน ท่านได้ นานแล้ว ส่วนของ ที่ดินเนี่ย ก็เคยประโยชน์จาก วิหัต ถ่ายเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก ของกรม โดยตรง แล้วก็ต่อมาทาง ที่ว่าการกระทรวง กรเนี่ย ได้ ขอพระราช สูตรปุ๋ย ตรงเนี้ย เผยแพร่ แล้วก็ไป พี่น้อง ได้ ความรู้ตรงนี้ ซึ่ง เทพรัตน์ พระราชานุญาต ให้ดำเนินการนะครับ ความเป็นมา เป็นปุ๋ย พระราชทาน ส่ง ส่งเขียน ก็ เผยแพร่ให้เกษตรกร ปุ๋ยสูตร ที่ หมักคุณภาพ เราจะได้ อาหารหลักอยู่บ้าง นะครับ ประสงค์อันหนึ่งก็ ทำให้ ดีขึ้น มี มากขึ้นเนี่ย ก็ สามารถขยาย สามารถที่ ทำดินมีชีวิต คืนชีวิตได้ อินทรีย์ใน อาหารในธรรมนะเช่น เช่นจากอากาศ ปล่อยอาหารที่ถูกตึง ให้ออก กับพืชได้ ผลต่อ คืออย่าไปมองตัวปุ๋ยเองใน โดยตรง มีทั้ง ทำเป็นปุ๋ย ที่ แต่ เมื่อ ขึ้นดินสามารถ ปลดปล่อย อาหารที่มี สารในดิน กับพืชได้
วิธีการ พระองค์ทรง ไปถึง เตรียม ตอนอย่างละ อาทิ ซากพืช ได้แก่ หญ้าแห้ง ลำต้น ลำต้น ใช้ปัสสาวะ หรือ กาก กากถั่ว ซากต้น ต่างๆร่วนพอ ดินจะยิ่ง จากนั้น การกอง ซึ่งจะ ออกก็ได้ แต่มีข้อ คือ ให้มีน้ำขัง ลดน้ำมาก การระบายอากาศ กองใหญ่ ความร้อนสูง ปุ๋ยจะ ถ้ามี ความร้อนสูง ให้เติมน้ำ ตอนการ ปุ๋ย กองปุ๋ยสิบวัน กว่าซาก ป่วยผุหมด กิน สาม เดือน วิจัยจุด ที่ทางการเกษตร ผลิตสารซูเปอร์ หนึ่ง ให้เกษตรกร ผลิตปุ๋ย ได้ในระยะ สั้น เดียวกันประหยัด สะดวก ตรงการของ วัน ที่สุด พบปัญหาปริมาณธาตุอาหารปุ๋ยหมัก เพียงพอความต้องการของพืช สองพัน เอ็ด พัฒนาที่ดินจึงได้มีการ ใจต่อ เพื่อเพิ่มปริมาณในปุ๋ยหมัก ขึ้น สามารถผลิตดี ธาตุอาหาร วัสดุ มูลสุกร ลดต้นทุน ปุ๋ยเคมี สามารถปรับ ภาพทางการ ฉีด ธาตุดินให้เหมาะ กับการ ของพืช ผลการ พบว่า เพิ่มผลผลิต ได้ยี่สิบ สามสิบ คุณสมเด็จพระ ราชสุดา สยามบรม รี ทานพระราช ดังกล่าว ขยายผลเป็นทาง แก่เกษตร ปรับใช้ การเกษตรแบบ ตนเองในวง ด้วย พระราชทาน ที่มีท่า ด้วยการ คิด รู้ร่วม วัตถุดิบปัจจัยการผลิต ผลิตปุ๋ย ทานที่มีธาตุอาหารให้เกษตรกร สารเคมี อาสา การถ่าย รู้ เกษตรกร ทำ กรหลายราย เริ่มผลิต ราชทาน ใน แล้ว
สอดคล้อง ไปเรื่องของ เกษตรอินทรีย์ การลดใช้ มี ก็ ก่อนทำได้ เมื่อ เวลาผ่าน เราก็มี ที่หา สิ่งความสะดวก เคมีใส่ง่ายๆใส่ นะ สูง ตอนนี้ ย้อนกลับไป ธรรมชาติ ความ พื้นฐาน เกษตรกร ภูมิปัญญาผู้ที่ ตั้งแต่ บรรพบุรุษ วันนี้ ที่ดินได้ มาขยาย เป็นการ ให้พี่น้อง สิ่ง ธรรมชาติตรง เข้าสาร ได้อีกมากมายท่านสามารถติดต่อ สถานีพัฒนา มีอยู่ นะทั่วประเทศแล้วก็ นี้มีเรามีเจ้าหน้าที่ไปให้ความ รวมทั้งหมายที่จะ เนี่ยก็ กระจายไป ถ้า ที่มี นะทาง ดินก็จะจะ เพิ่มมา นั้นด้วย
ท่าน แล้วฮะถูก สุดเลย ไทยตอนนี้ ว่าการ เหลือตัวเอง แล้วก็ ของตัวเองแล้วก็หา ท้องถิ่นเนี่ย การทำ เลยครับที่ เนี่ยเรามัน สวยมาก มาทำ เกษตรอินทรีย์ ผลไม้ ปลอดสาร เรา ไม่มีกันมาก อยากให้เกษตรกร หรือว่ารวม กรหรือว่า หน่วยงาน เข้ามาหา ดูงาน ศูนย์เรียนรู้ต่างๆครับ
ราชทาน ที่สมเด็จพระ ราชสุดา ราชกุม พระ เป็นพระมหากรุณา อันยิ่งใหญ่ ที่มีต่อเกษตรไทย กระดูกสันหลังของชาติ ผลิตปุ๋ย ใช้ปุ๋ยเคมี ส่งผลให้ ผลิตลด ขณะ การ บำรุงรักษา ซึ่งเป็นปัจจัย เพาะปลูก ได้อย่างยั่ง และ ก็ จะมีสภาพอยู่ที่ดี ทั้งทางด้าน และ แวดล้อม